ปัญหาภัยแล้งต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมายังสร้างความกังวลให้กับหน่วยงานที่ดูแลอย่างกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แม้สถานการณ์น้ำในปีนี้จะยังคงวิกฤตแต่การบริหารจัดการน้ำยังคงเป็นไปตามแผนนายสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทานบอกว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยต่อเนื่องกันตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบันส่งผลให้ปริมาณน้ำที่เก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งปี 2558/2559 หรือตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 ถึง 30 เมษายน 2559 มีอยู่อย่างจำกัดโดยสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางมีปริมาตรน้ำรวม 42,114 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 63 ของความจุอ่างซึ่งปริมาณน้ำจำนวนนี้มีปริมาตรน้ำที่ใช้การได้ 18,341 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 36 เท่านั้นน้อยกว่าปีที่ผ่านมาถึง 5,339 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 64 สำหรับผลการจัดสรรน้ำหน้าแล้งปี 2558/2559 ของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 ถึงปัจจุบันมีน้ำใช้การไปแล้ว 1,487 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 13 ของแผนจัดสรรน้ำในขณะที่ส่วนของลุ่มน้ำเจ้าพระยามีการใช้น้ำไปแล้ว 993 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 34 ของแผนจัดสรรน้ำที่กำหนดไว้ 2,900 ล้านลูกบาศก์เมตรคงเหลือน้ำใช้การได้ตามแผนในหน้าแล้งอีก 1,907 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่หากทุกฝ่ายร่วมกันใช้น้ำตามแผนและประหยัดน้ำที่มีอยู่จะเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศได้จนถึงกลางเดือนกรกฎาคม 2559
การบริหารนะครับยังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับบางวันก็อาจจะมีระบายมากบ้างบางวันก็น้อยบ้างนะครับแต่ค่าเฉลี่ยยังเป็นอยู่ในตามแผนอยู่นะครับประมาณวันหนึ่งประมาณ16ล้าน นะครับประมาณวันละ16ล้านนะครับใน4เขื่อนนะครับ
แม้การใช้น้ำจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้โดยจะเน้นส่งน้ำเฉพาะการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้นโดยในส่วนของการเพาะปลูกพืชโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาพบว่ามีการทำนาปรังไปแล้ว 1,636,000 ไร่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่ผลผลิตจะเสียหายจากการขาดแคลนน้ำ อธิบดีกรมชลประทานยังแสดงความเป็นห่วงในเรื่องการทำนาปรังอีกด้วยว่าเกษตรกรอาจลักลอบสูบน้ำไปใช้นอกระบบและหากเป็นเช่นนั้นจะส่งผลให้น้ำไม่พอใช้ในช่วงปลายหน้าแล้งนอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องการสูบน้ำของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ากว่า 360 แห่ง
เราก็มีความเป็นห่วงนะครับไม่ใช่ไม่ห่วงนะครับมีความเป็นห่วงเหมือนกันเรามีการประเมินไว้นะครับว่า คาดว่าเนี่ยนะครับล้านกว่าไร่เนี่ย1.6 ล้านจะเสียหายประมาณ600,000เหมือนกัน นะครับจะเสียหายประมาณ600,000นี่ประเมินเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้า เกษตรกรมีแหล่งน้ำเป็นของตนเองเนี่ย นะครับ อาจจะเสียหายน้อยกว่านี้
ในส่วนของการหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมตามนโยบายของรัฐบาลนั้น กรมชลประทานก็ดำเนินการแล้ว ด้วยการสนับสนุนให้ขุดอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ การปรับปรุงแหล่งน้ำที่มีอยู่ให้สามารถรับน้ำได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังศึกษาการสูบน้ำจากแม่น้ำสารวิน ในจุดที่ล้นทะลักเข้ามาฝั่งไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งสามารถขุดอุโมงค์ต่อท่อเพื่อให้ลงเขื่อนภูมิพลได้ คาดว่าต้องใช้วงเงินหลัก 10,000 ล้านบาทขึ้นไป อีกทั้งต้องมีการเจรจาระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลด้วย